สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ นักแสดงสาวดังโพสต์ภาพคู่แซมยุรนันท์กับเสียงที่พูดว่า จากที่ทราบกันว่านักแสดงรุ่นใหญ่ แซมยุรนันท์ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีดิไอคอนกรุ๊ปพร้อมดาราอีก2คน ตอนนี้เหล่าบอสดิไอคอนทั้งหมด 18 คนถูกคุมตัวอยู่ในเรือนจำ อยู่ในขั้นตอนกระบวนการของศาลตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดวันนี้ วันที่ 5 พฤศจิกายน 2567 ดี้ปัทมา ปานทอง นักแสดงรุ่นน้องเคลื่อนไหว โพสต์อินสตาแกรมเผยภาพคู่แซมที่เคยถ่ายคู่กัน พร้อมแคปชั่นระบุว่า No caption need และใส่คลิปเสียงพูดว่า เชื่อว่าทุกคนคงมีวันที่จู่ๆเสียงหัวเราะหายไป ไม่รู้จะเอายังไงต่อกับชีวิต คงเป็นวันเดียวกับวันที่รอยยิ้มของตัวเอง ค่อยๆจางหายไปเช่นกัน เป็นกำลังใจให้นะครับ ท่ามกลางชาวเน็ตแห่กดไลค์คอมเมนต์สนั่น